สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาเล่นกิจกรรมสุ่มสกิน Violet กัน มันจะการันตีอยู่นะ แต่ว่าเราก็จะมาเป็นการสุ่มอยู่ดีแหละ
โอเค วิธีเล่นก็จะเลือก skin ไปอีกสอง skin แล้วจะมีตีกองฝั่งซ้ายกับฝั่งฝั่งขวานะ แล้วก็มีโอกาสรับรางวัลใหญ่ได้เลย แล้วก็มีกองพิเศษที่จะได้ของด้านฝั่งซ้ายไม่ก็ฝั่งขวา ตามนี้
ผมมีอยู่ สองห้าเก้าสาม คูปอง โอเค เราจะเริ่มสุ่มกัน มันเป็นการตีกลองนะ
โอเค ตีต่อ เอ้า ไอ้ด้านขวามันมี เดี๋ยวนะ ผมกดผิด มันต้องกดด้านขวา มันจะมีกองวิเศษขึ้นมา เราต้องกดด้านฝั่งนั้น เมื่อกี้ผมกดผิดไปกดฝั่งซ้าย มันก็ไม่ลงกองพิเศษอยู่ดี คราวนี้ไม่มีกองพิเศษก็น่าจะฝั่งไหนก็ได้นะ ซ้ายขวา ผมว่ามันแบบว่าน่าจะตีให้ครบทุกกองนั่นแหละ อ่า ตีไปเรื่อยๆ ยังไม่มีกองพิเศษขึ้นมาก็ฝั่งไหนก็ได้ เหมือนจะต้องตีให้เท่ากันซ้ายกับขวา โอเค คราวนี้มีกองพิเศษอยู่ฝั่งขวา ก็ตีไปฝั่งขวา แป๊บ น่าจะเหมา <laughs> การันตีแปดร้อยเก้าสิบ ตีต่อไปฝั่งซ้าย อย่างอ้อได้ skin สกัดมา เอาไว้เล่น offlane นะ สกัด คราวนี้มีกองพิเศษฝั่งขวาก็ตีฝั่งขวา ต้องสังเกตดีๆ รอบแรกตีผิด ฝั่งซ้าย ยัง ยัง ฝั่งขวาต่อ ยัง เหมือนเดิม ฝั่งซ้าย ใกล้จะหมดกองแล้วนะเนี่ย ยัง คราวนี้มันไม่มีกองพิเศษว่ะ อะไรเนี่ย โอเค ตีอะไรก็ได้นะ ซ้ายกับขวา ยัง มันไม่มีพิเศษแล้วว่ะ เวลากองมันเหลือน้อยๆอ่ะ แมว ฝั่งซ้ายหมดแล้ว ตีฝั่งซ้ายต่อไม่ได้ คือตรงกลางนี่มัน ไม่ได้ ตีตรงกลางไม่ได้ เลือกซ้ายกับขวา โอ้โห เหลืออยู่สามช่อง ยัง เหลือสองช่อง โอเคได้แล้วเหลืออยู่สองช่อง โอเคแต่ว่าแต่ว่าผมเสียไปแปดร้อยเก้าสิบคูปองมันไม่ได้ skin ครบสอง skin ด้วยนะ มันได้ไวโอเลตที่การันตีแปดร้อยเก้าสิบแล้วก็ได้มาอีกหนึ่ง skin ก็คือดวงไม่ดีอ่ะ แล้วก็มารับที่ กล่องจดหมายเยอะแยะมากเลย รับทีเดียวเลยแล้วกัน
Will I be the most popular one under the moon?
มาแววกุญชรไวโอเลตฟูมูลกุญชรมันจะแปลว่าช้างนะ skin น่าจะแบบมีอะไรเกี่ยวกับช้างแน่เลย อันนี้สกัดได้จากการสุ่ม คือสุ่มไม่ได้ skin อ่ะสอง skin ได้มา skin เดียว แล้วก็พวก ขยะเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีกรอบโปรไฟล์ โอเคเราไปดูกรอบโปรไฟล์ก่อน แป๊บหนึ่ง น่าจะไม่วิบวับ ไม่วิบวับ
Pull the trigger for the best rock and roll track.
Full Moon Violet แปดร้อยเก้าสิบคูปอง โอเค เดี๋ยวเราไปดู skin รีวิวกันในเกมจริง มีช้างด้วยนะ น่าจะมีช้าง ช้างต้องมาแล้วแหละ
ไม่มีเอฟเฟกต์วาร์ปเหมือนโอเมนนะ นี่ยิงธรรมดา นี่ท่าหนึ่งกิ้งยิง
Dance to my beat. Shadow Moon incoming!
ระเบิด ระเบิดสวยอยู่
Let's blow this
โอเค มีเอฟเฟกต์เสียงด้วยนะ ตอนระเบิด เดี๋ยวลองท่า ulti
I like it heavy.
ulti มันระยะไกล เดี๋ยวต้องไปยิงใกล้ๆ
Middle lane tower is under attack.
โอ้ โอเค เดี๋ยวไปลองกับ ฮีโร่
I like it heavy. Just warming up.
มีช้างนะ เหมือนจะมีช้าง เดี๋ยวขอไปยิงใกล้ๆ นี่ไง เดี๋ยวฆ่าตัวนี้พอแล้ว ฆ่ายากจริง ไม่น่าอัพเลเวลให้มันเลย ยิง ulti โชว์หน่อย
Thank you for coming. Your sacrifice was worth it.
โอเคครับ ท้ายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย